นี่ครับ ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้ากวนอูนะครับ เจ้ากวนอูนี่ผมมาไว้ที่สวนนี่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ใครมายิงนะครับ ก็เลยเอาลูกมาปล่อย นะครับ ก็มีพอประมาณนะครับผม นี่ เข้าไปอยู่ในนั้นหมดแล้วครับ มีประมาณ 30 ตัว โอเคครับผมติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ปีนี้น้ำหนึ่งไม่มีเลยครับ F1 ครับผม มีแต่ไก่ต่อ มีติดเชื้อป่าหน่อยๆครับ ตัวเมียจะเป็น F2 หมดแล้วครับนี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ